Teen Time
จากนโยบายคนไทยต้องมีงานทำของกระทรวงแรงงานค่ะนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ให้ข้อมูลนะคะว่าปัจจุบันประเทศไทยเราเนี่ยมีแรงงานอยู่ในระบบกว่า 40 ล้านคนแต่ว่ายังมีผู้ว่างงานแล้วก็ผู้ที่ทำงานไม่ตรงกับทักษะหรือว่าความสามารถของตัวเองเนี่ยอยู่อีกมากเลยค่ะโดยเฉพาะตลาดแรงงานที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากปัจจัยในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเทคโนโลยีโครงสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่สะท้อนว่านายจ้างจำนวนมากเนี่ยยังต้องการแรงงานที่มีทักษะเฉพาะแต่แรงงานจำนวนหนึ่งนั้นขาดโอกาสที่จะได้งานที่เหมาะสมนะคะกระทรวงแรงงานที่มีบทบาทสำคัญเลยในการเชื่อมโยงทั้งคนงานทักษะนะคะให้สอดคล้องเป็นระบบแรงงานไทยจะได้ปรับตัวแข่งขันในตลาดแรงงานยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เลยกำหนดจัดงาน Job Expo Thailand 2026 นะคะเป็นอีกหนึ่งการเปิดโอกาสให้คนไทยทุกกลุ่มทุกช่วงวัยทุกไลฟ์สไตล์ค่ะเข้าถึงงานที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะผู้ประกอบการเองก็จะมาร่วมงานสิ่งนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรัฐบาลในการผลักดันให้คนไทยต้องมีงานทำอย่างทั่วถึงเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนนายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานก็ให้ข้อมูลว่า กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานกำหนดจัดงาน Job Expo Thailand 2026 16 ถึง 18 มกราคมนี้นะคะเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ5 ถึง 6 กรุงเทพมหานครค่ะในส่วนของไฮไลท์ก็จะมีตำแหน่งงานว่างจากนายจ้างสถานประกอบการทั้งในและต่างประเทศรวมกว่า 500,000 อัตราค่ะผู้ประกอบการจำนวน 186 บริษัทที่เข้าร่วมเปิดบูธรับสมัครงานในงานจากหลากหลายอุตสาหกรรมครอบคลุมภาคการผลิตบริการการท่องเที่ยวโลจิสติกดิจิทัลแล้วก็สายงานอิสระนะคะจะมีการเปิดรับสมัครงานโดยตรงเลยค่ะในงานจากบริษัทชั้นนำในประเทศแล้วก็รับลงทะเบียนไปทำงานต่างประเทศทั้งในรูปแบบ onsite และออนไลน์เพื่อที่จะเชื่อมโยงคนงานทักษะให้ตรงกันนะคะกับความต้องการของตลาดนอกจากนั้นยังมีเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การให้คำปรึกษาด้านอาชีพการค้นหาศักยภาพของตัวเองการเขียนเรซูเม่ที่ตรงใจกับนายจ้างนะคะรวมไปถึงตำแหน่งงานสำหรับกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็งานพาร์ทไทม์ต่างๆจะได้เปิดโอกาสอย่างที่บอกให้คนไทยทุกกลุ่มทุกช่วงวัยทุกไลฟ์สไตล์เข้าถึงตลาดแรงงานที่ตัวเองมีศักยภาพนะคะตามคอนเซปต์ได้คนตรงงานได้งานตรงใจค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะติดต่อที่สายด่วนกระทรวงแรงงานนะคะหมายเลข1506กด2กรมการจัดหางานนั่นเองไฮไลท์แต่ละวันนะ16มกราคมจะมีเวิร์กช็อปด้วยค่ะเป็นการเวิร์กช็อปสาธิตอาชีพอิสระกิจกรรมแค่ภาพสวยก็รวยขึ้นหอมกรุ่นกลิ่นกาแฟกำไลหินมงคลและโบดำติดเสื้อโมจิครีมชีสเครื่องหนังปังเวอร์สมุนไพรไทยหอมไกลหมื่นลี้หอมกลิ่นเทียนพาราฟินปักตะกร้าพารวย17 มกราคมเวิร์กช็อปปักตะกร้าพารวยบานอฟฟี่หมีน้อยพวงกุญแจและโบดำติดเสื้อหน้าผมสวยๆช่วยทำเงินกิฟเรซินดอกไม้การทำต่างหู กะไหล่เงิน แล้วก็มีบัวลอยดอกเดซี่ เล็บสวยรวยเสน่ห์ ส่วนวันที่ 18 มกราคมนะคะเวิร์กช็อปเขียนนิยายขายออนไลน์ทำนายทายทักการบูนแคคตัส เล็บสวยรวยเสน่ห์น้ำหอมน้ำปรุง เรียบร้อยเวลานาฬิกาเชือกเทียน หอมกรุ่นกลิ่นกาแฟ บัวลอยดอกเดซี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของการรับสมัครคัดเลือกคนหางานในกิจกรรมบินฟรีมีงานทำต่างประเทศ 120 อัตรา ก็จะมีตำแหน่งคนหางานที่จะไปทำงานไต้หวัน 60 อัตรา สิงคโปร์ 60 อัตรา ซึ่งในส่วนของตำแหน่งงานที่ประเทศสิงคโปร์ได้มีการคัดเลือกแล้ว ส่วนที่ไต้หวันเนี่ยจะสุ่มคัดเลือกคนหางานที่ผ่านการตรวจสอบและอนุมัติคุณสมบัติจำนวน 654 รายจากผู้สมัครทั่วประเทศที่สนใจไปทำงาน 1,000 กว่ารายนะคะ ภายในงาน Job Expo Thailand 2026 ในวันที่ 17 มกราคมด้วยนะคะ กรมการจัดหางานจะประกาศผลการสุ่มคัดเลือกผ่านเว็บไซต์กรมการจัดหางาน doe.go.th/prd เว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ doe.go.th/overseas แล้วก็ Facebook กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะคะ ย้ำช่องทางติดต่ออีกทีนะสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานค่ะ
Teen Time